ครับสวัสดีครับผมวันนี้มาที่แคมป์ช้างนะครับ มาเยี่ยมน้องโมกันนะครับผม น้องโมก็มาอยู่แคมป์ช้างกับเพื่อนสามด้วยกันสองเชือกสามเชือกด้วยกันนะครับ ผมนี่ก็เป็นพังน้องโมนะครับ ดู ทางนี้ก็จะเป็นพังแม่เงินนะครับ ทางโน้นก็จะเป็นพลายโดมกันนะครับ ผม ก็เป็นช้างของเราทั้งหมดนะครับ ของเราก็มีด้วยกันสี่เชือกเนาะครับมี น้องโมนะครับ แม่เงินนะครับพลายโดมก็น้องต่ายกันนะครับ มีด้วยกันสี่เชือกตรงนี้ก็ดูแลด้วยฟานโบนะครับ ผม ดูแลด้วยฟานโบ อยู่ที่นี่นะครับแช้งนะครับ ผม ก็จะพาแม่โมนะครับ ว่ามาอยู่กับพลายโดมนะครับ พลายโดม จะฝึกให้พลายโดมนะครับ เป็นพ่อพันธุ์กันนะครับ แต่ว่าพลายโดมของเราก็โอ้อย่างว่าเนาะ เป็นช้างที่ยังไม่รู้ภาษีภาษาเนาะครับ ผมยังยังเด็กนะครับ วันนั้นเถอะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีรุ่นเด็กๆกันนะครับก็ อายุ เยอะกว่าเพื่อนก็จะเป็นพี่ตายนะครับ ผมน้องตายของเรานะครับ อายุจะจะเยอะกว่านะครับพี่ตายก็อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ ผมนี่น้องโมก็อายุสิบเอ็ด สิบเอ็ดปีครับต่างกันสิบปีนะครับ แม่เงินก็จะอยู่ประมาณสิบห้าสิบหกปีนะครับ ผม พลายโดมก็จะไล่เลี่ยกันกับ น้องโมนะครับ น้องโมก็คือแม่ของพลายมีบุญนั่นเองนะครับ ผม นี่แหละก็แม่ของพลายมีบุญนะครับ ผม ก็มาอยู่กันที่นี่นะครับ อยู่ที่แคมป์ช้างนะครับนาจอมเทียนนะครับ ผม ที่นี้ก็เป็นช้างตกงานกันทั้งหมดนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็จะยากลำบากกันนะครับ ดูแลนะครับฟานบูก็เอา มาดูแลช่วยคุณตานะครับ ผมเพราะว่า จะมาฝึกให้พลายโดมนะครับ เป็นพ่อพันธุ์นะครับ พลายโดมก็ยังไม่ภาษีภาษานะครับสำหรับพลายโดมของเราเนาะครับผม ก็ยังไม่รู้เรื่องการ ที่จะผสมพันธุ์ ก็ยังเล็กนะครับ ผมก็ไม่ถือว่าเล็กนะครับ ถ้าคนเขาเป็นก็จะเป็นประมาณนี้แหละเขาก็ฝึกไปประมาณนี้แหละแต่ แต่ว่าพลายโดมของเราก็น่าจะเป็น <laughs> ไม่เก่งเรื่องนี้นะครับ ผม ก็มาแวะมาเยี่ยมนะครับ ผมก็คิดถึงน้องนะครับ ผมเห็นพี่ต่ายก็เหงาอยู่ทางนู้นนะครับ พี่ต่ายก็จะเหงาอยู่ทางนู้นเหงากันมากๆนะครับ คิดถึงน้องโม เพราะน้องเคยอยู่ด้วยกันนะครับ ผม ทางนี้ก็จะดูแลด้วยฟานโบนะครับ ดูแลฟานโบฟานโบก็ดูแลกันสองเชือกนะครับ ก็จะมีแม่เงินนะครับ ผม จะมีแม่เงินกับพลายโดมนะครับ ผม แต่วันนี้เราก็เอามาให้เขาดูแลสามเชือกนะครับ เราก็จะดูแลอยู่ทางนู้นนะครับ เชือกเดียวนะครับ เป็นน้องต่ายนะครับ อยู่ ที่ หมู่บ้านชาวเขากันนะครับ ที่นี้นาจอมเทียนนะครับ ผมตรงนี้ เป็นแคมป์ช้างนะครับ นาจอมเทียนก็ รู้สึกจะ ล้างไปแล้วครับผม ปิดกิจการไปนานแล้วนะครับ ผมแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เปิดกิจการตอนไหนอีกนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงที่ วิกฤตเนาะช่วงวิกฤตเนาะ ต้องช่วยเหลือตัวเองไปนะครับยิ่งทุกวันนี้ก็ ไหลผลไม้นะครับทางช่อง YouTube ของเราก็รู้สึกว่าเงียบๆทางช่องพลายมีบุญนะครับ ก็รู้สึกจะเงียบกันเหลือเกินนะครับผม ก็แต่ละวันก็ไม่พอจะมี ค่าน้ำมันนะครับไปตัดหญ้าหาอาหารให้น้องๆนะครับผม คะแนนที่ได้ทุนเดิมที่มีก็หมดกันไปนะครับเพราะนานเหลือเกินนะครับผม สองปีเข้าปีที่สามนี้แล้วก็นานกันนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับไม่รู้จะดำรงชีพไปยังไงเนาะคิดแล้วก็ ลำบากใจเหลือเกินนะครับผม กับการที่เลี้ยงสัตว์ใหญ่ถ้าไม่มีรายได้อย่างนี้แล้วก็โอ้ย ไม่อยากจะพูดเลยนะครับผมด้วย วัยของเราก็อายุก็หกสิบอัพแล้วครับผมก็ ก็ช้างนะครับไม่ใช่วัวควายเนาะก็กินแต่ละทีก็กินเยอะกันนะครับผมตอนเช้าๆเราก็ ต้องลุกไปแต่เช้านะครับไปตัดหญ้าหาอาหารให้น้องกันนะครับผม ตัดหญ้าตัดต้นสับปะรดนะครับคะแนนที่แม่แม่มอบเข้ามาให้เราก็นำไปซื้อต้นยานิเปียเป็นอาหารหลักนะครับเป็นต้นสับปะรดด้วยนะครับ มาให้น้องๆได้กินได้ทานกันนะครับผม แต่ช่วงนี้ก็ไลฟ์ก็ค่อนข้างจะยากกันนะครับแม่ๆก็ ห่างหายไปนะครับก็มีเพียง ไม่กี่ท่านนะครับแวะเข้ามา ก็ฝากแม่ๆด้วยนะครับผมเวลาไลฟ์ก็ช่วย สนับสนุนนะครับอุดหนุนกันด้วยนะครับผมเพื่อจะมีคะแนนสะสมนะครับมาซื้ออาหารให้ ให้กับน้องๆนี่ครับได้กินได้ทานกันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ก็ ยากลำบากกันเหลือเกินนะครับผม น้องโมก็มาอยู่กับพลายโดมมาอยู่กับแม่เงินกันที่นี่นะครับอยู่ที่แคมป์ช้างนะครับนาจอมเทียนนะครับผม อยู่ติดกับถนนสุขุมวิทนะครับ จอมเทียนซอยสี่เนาะครับผม จะก็ห่างจากนี้ไปก็ไม่ไม่ไกลนะครับก็จะถึงทะเลนะครับผม ก็จะถึงทะเล อยู่ใกล้ๆแค่นี้เองนะครับผม เราก็เดินลัดมานะครับพาลัดจากหมู่บ้านชาวเขามา พามามาให้อยู่กับพลายโดมนะครับผมก็เพื่อ น้องจะมีลูกขึ้นใหม่อีกนะครับก็รอดูว่าถ้างวดนี้ถ้ามีลูกขึ้นมางวดนี้เราจะไม่ฉีดยานะครับผมเราจะเลี้ยงแบบ เลี้ยงแบบธรรมชาติเนาะเลี้ยงแบบโบราณครับแบบรุ่นปู่รุ่นพ่อ ที่เคยเลี้ยงมานะครับผมก็ จะเลี้ยงกันแบบนั้นนะครับไม่พึ่งพาทาง หมอนะครับผม สมัยคุณพ่อยังหนุ่มนะครับเคยไปคล้องนะครับผมเคยเล่าให้ฟังว่าเคยไปคล้องก็ จะคล้องรุ่นแม่โมนะครับผมรุ่นพลายโดมเนี่ยนะครับคล้องรุ่นนี้แหละคล้องมา คล้องมาพ่อก็เป็น หมอคล้องช้าง แต่ท่านก็จากเราไปแล้วนะครับผม ด้วย โรคมะเร็งนะครับผมที่ ถุงน้ำดี ท่านเคยเล่าให้เราฟังว่าท่านเคยไปคล้องนู่นนะแถว พม่าแถวกัมพูชานะครับแถวเวียดนามก็เคยไปนะครับ แถวประเทศลาวก็ไปกันหลายที่ครับ พอฤดูปักดำเสร็จก็จะพากันไปคล้องกันนะครับผม คล้องมาก็ได้ประมาณทีหนึ่งก็ได้ประมาณสี่เชือกห้าเชือกมา มาก็มาฝึกนะครับก็มี พ่อค้านู่นนะครับจาก จังหวัดแพร่นะครับจากจังหวัดลำปางเขาก็ มาซื้อกันนะครับผม ราคาสมัยนู้นก็จะอยู่ที่ประมาณนะครับ สี่พัน คะแนนเนาะ <laughs> ครับรุ่นพลายโดมนี่ก็อยู่ที่ราคา สี่พัน นะครับผม คุณพ่อบอกว่าเคยจับมารุ่นพลายโดมมาก็หลายเชือกเหมือนกันนะครับผม มา สมัยคุณพ่อยังหนุ่มๆยังไม่ได้กับคุณแม่เลยนะครับ คุณพ่อก็มาเล่าให้เราฟัง พอสมัยสุดท้ายที่ท่านจะได้หยุดไปคล้องก็ โน่นแหละครับ กำลังเขาก็ปิดปิดเมืองกันเนาะปิดประเทศกัน ปิดประเทศไปคล้องที่ กัมพูชาแล้วก็ ขึ้นมากำลังถึงช่องตาตุมนะครับผมช่องแคบตาตุม ทางทางนู้นทางประเทศเขมรก็มันจะมีต่ำลงไปกันกว่าประเทศไทยเยอะเลย กำลังจะขึ้นช่องมาก็ทางการเขมรเขาก็ได้สั่งห้าม เขาก็ทำการยิงนะครับผม <laughs> ยิง ก็พอดีนะครับมีพระครูบาประกำปกป้องก็เลยไม่มีใครเป็นอะไรนะครับผม ก็ปลอดภัยกันไปแต่ช้างของเราก็โดนนะครับผม ช้างของเราโดนที่คอนะครับหลอดลม ช้างของพ่อนะโดน ทีนี้ก็ช้างป่าก็หลุด <laughs> ลงไปโน่นละคืนนะครับผม ช้างของพ่อก็จะพาพ่อวิ่งมานะครับ <laughs> วิ่งมาถึงที่บ้านเลยนะครับผม ระยะทางก็ประมาณสองร้อยกิโลเนาะครับผม ที่จากตาตุมมาถึงบ้าน ตากลางนี่ครับมาถึงก็ มาล้มล้มลงแล้วก็ขาดใจตายในที่สุด พามาถึงที่บ้าน ก็เป็นว่าพระครูบาประกำคุ้มครองนะครับไม่ให้คนเป็นอะไรนะครับผม ประมาณนั้นแหละ สมัยที่เคยไปคล้องกันนะครับคุณพ่อ เป็นนักคล้องช้างนะครับผมเป็นสมัยหนุ่มๆแต่ท่านก็จากเราไปนะครับด้วยวัยแค่หกสิบเจ็ดปีเองนะครับผม เวลานั่งกินข้าวอยู่ด้วยกันเวลาตอนเย็นๆกินข้าวเสร็จแกก็จะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับเรา เราสมัยที่ท่านเคยไปคล้องนะครับที่โน่นที่นี่ ก็จะเล่าให้เราฟังว่าช้างรุ่นๆประมาณนี้ประมาณนี้เขาคล้องกันตัวเล็กๆเขาก็ไม่คล้องกันนะครับผมตัวเล็กๆก็จะเอามาไม่เอามานะครับผม แต่ตอนนี้ก็ <laughs> มาตกงานนะครับรุ่นลูกๆก็ไม่ใช่มาคล้อนะครับมาตกงานอยู่ที่พัทยากันแล้วตอนนี้นะครับผม ก็สองปีกว่าเข้าปีที่สามนี้แล้วนะครับผมก็คะแนนเก่าที่มีก็ จะหมดกันนะครับเพราะว่าช้างเขาเป็นสัตว์ที่กินเยอะกันนะครับผมแต่ละวัน ก็กินเยอะกันมากๆนะครับผมโดยเฉพาะช้างวัยรุ่นอย่างนี้แล้วก็ จะกินเก่งย่อยไวนะครับผมก็ช้างเขาเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระเพาะเนาะ ก็มีแต่ลำไส้ใหญ่ขดไปขดมาทานไปก็จะย่อยไป ไวกันที่สุดเลยนะครับผม นี่กับพลายโดมนะครับผมกับพังแม่โมพัง แม่เงินนะครับโดยการสามเชือกนะครับผมเป็นช้างของเรา ก็สี่เชือกกับพังน้องตายนะครับผมก็จะดูแลถ้าพากลับบ้านก็โอ้คงจะยากลำบากกันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขออัปเดตเพียงแค่นี้นะครับผมเนาะครับ โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ